สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆของคุณอายมาแบ่งปันค่ะ คุณอายออเดอร์ขนมลาดูเงินล้าน และพี่หนูมุสิกะเงินล้านไปถวายแด่องค์พ่อ มาวันนี้คุณอายบอกว่า วันนี้เพิ่งบูชาท่านจริงจัง ตั้งหิ้งวันแรก และถวายขนมลาดูเงินล้าน เมื่อกี้มีเงินเข้ามาเลยค่ะ เป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควร อยู่ดีๆ ก็มีคนมาให้ทำพิเศษ อัศจรรย์ใจมาก แล้วคุณอายก็ออเดอร์ขนมลาดูเงินล้านเพิ่ม เพื่อขอบคุณความเมตตาขององค์พ่อค่ะ คุณอายเล่าต่อว่า ตอนแรกมีองค์พ่ออยู่แล้ว แต่ไม่มีขนมบูชา จะถวายน้ำอย่างเดียว พอดีวันนี้รับองค์พ่อมาเพิ่ม ตั้งหิ้งใหม่ ถวายขนม จุดกำยานทำครบสูตร เงินเข้าเลยค่ะกำลังแอบขัดสนอยู่เล็กๆ นี่พิมพ์ไปก็ขนลุกไปค่ะหนิงก็ขอแนะนำเลยนะคะว่า ให้จำความรู้สึกนี้เอาไว้เลยค่ะ ความมีสมาธิ มีศรัทธา ความตั้งใจในการขอพรของเรา และความดีใจตื่นเต้นที่เราได้รับพร ทุกอนูในร่างกายที่ตื่นเต้นแบบนี้ค่ะ ให้จดจำเอาไว้ แล้วก็ใช้ความรู้สึกนี้ในการอธิษฐานครั้งต่อๆไปนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ รุ่งขึ้น คุณอายก็ส่งข่าวมาบอกอีกค่ะ ว่าวันนี้ขอพรองค์พ่อ ได้ตามที่ขออีกแล้ว บอกว่าเหมือนตั้งใจจะขายของชิ้นหนึ่งแต่ขายไม่ออกสักที เลยขอพรองค์พ่อว่าขอให้ขายได้ภายในเมื่อวานนี้ แล้วก็มีคนทักมาซื้อ โอนเงินเรียบร้อย วันนี้เลยมาจับขนมลาดูเงินล้าน ขอบคุณองค์พ่อที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ อย่าลืมนะคะ การขอบคุณและซาบซึ้งในสิ่งที่ได้รับ คือสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่หนิงเน้นย้ำกับพี่ๆอยู่เสมอเลยนะคะ คุณอายเองบอกว่าตั้งแต่บูชาจริงจังมา ก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ และสำหรับพี่ๆท่านใดที่บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศอยู่แล้ว ขนมลาดูเงินล้าน คือขนมทรงโปรด คู่ควรแก่การถวาย ต่อองค์พ่อที่เรารักที่เราศรัทธาค่ะ